สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำต้มเม็ดเดือยหรือว่าต้มลูกเดือยนะคะ ซึ่งเราจะมีสองอย่าง มันจะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบหนึ่งคืออันนี้แบบเป็นขัดขาวก็คงเหมือนข้าวเราที่ขัดขาว อันนี้เป็นแบบที่เขากระเทาะเปลือกออกอย่างเดียว ก็มันก็คงประมาณเหมือนอ่าข้าวบราวน์ไรซ์อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกัน เอามาต้มไว้ทำของหวานก็ได้ เอามา ใส่นมเต้าหู้ทรงเครื่องก็ได้ หรือว่าจะมาใส่กินกับซี้เรียลก็อร่อยค่ะ เราจะแยกออกอันที่เป็นสีขาวกับอันที่เป็นสีบราวน์นี่นะคะ เราจะไม่ต้มรวมกันเพราะว่ามันจะสุกไม่พร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำมาล้างน้ำสักสองหรือสามน้ำก่อนเพื่อที่จะคัดเอาเม็ดที่เสียออกแล้วก็ล้างฝุ่นออกนะคะ ถูได้นะคะ จะเห็นว่าน้ำเขาขุ่น มาก จากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปแค่นิดหน่อย ประมาณพอท่วม แล้วเราก็เราจะใส่เกลือลงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะขยำขยำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะล้างกลิ่นเหม็นสาบ ทีนี้พอเราใส่เกลือแบบนี้ไว้แล้วเราก็จะแช่ไว้ประมาณสักหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะคะ อันสีขาวเราก็จะทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะล้างสักสองสามน้ำแล้วก็มาแช่เกลือเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็จะมาล้างซาวซาวจะล้างสักสองสามน้ำ แล้วอันนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะมา คั้นคั้น ออกแล้วก็จะล้างอีกสักสามน้ำนะคะ หลังจากที่เราล้างเม็ดเดือยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อมาต้มให้เดือดเลยนะคะ ต้มจนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเดือดๆนี่แหละค่ะ มาเทลง เทลงไปให้ ท่วมเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้ามาคลุมไว้หรือว่าถ้ามีฝาปิดอะไรก็ได้เอามาปิดเอาไว้เพื่อที่จะให้น้ำมันระอุอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปิดไว้แบบนี้ หรือว่าเอาฝาเอาจานเอาถาดอะไรมาปิดไว้ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้านะคะ เราจะปิดไว้อย่างนี้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ อันนี้หลังจาก สาม ชั่วโมงผ่านไปนะคะ น้ำยังอุ่นอยู่เลย ทีนี้เราจะมาเอาน้ำนี้ออก จะล้างอีกสักสองน้ำนะคะ แล้วก็จะมาต้ม นี่นะคะ สองอันนี้หลังจากที่เราเอาไปล้างน้ำอีกสองน้ำนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนใส่หม้อ ทีนี้เวลาเราใส่หม้อแล้วเราจะเอาน้ำเย็นธรรมดาใส่ ให้มันท่วมเม็ดเดือยของเราขึ้นมาประมาณสักเกือบหนึ่งข้อมือนะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไปต้มเลย ตั้งไฟแล้วก็เปิดไฟกลางต่ำนะคะ เราจะเปิดไฟไว้ประมาณเลขสี่ อันสีขาวก็เหมือนกัน เราเปิดไฟกลางต่ำเหมือนกันค่ะ หลังจากตั้งไฟเราก็จะเอาฝาปิดไว้ เราจะคอยดูนะคะ พอเราได้ยินเสียงหม้อเดือดแล้วนะคะ เขาเดือดมากแล้ว เอาปิดฝาไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะมารีไฟเป็นไฟต่ำสุดเลยค่ะ
จะต้มต่อไปอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดือดแล้ว เราก็จะรีไฟเป็นไฟต่ำสุดเหมือนกัน
จะต้มไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
แบบที่เป็น เม็ดสี สีน้ำตาลเนี่ย ที่เขากระเทาะเปลือกออกเฉยๆเนี่ยจะต้มนานกว่า หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะมาปิดไฟและก็ตั้งหม้อไว้อยู่ตรงนี้แหละค่ะ จนกว่าหม้อจะเย็นลงนะคะ
แบบเม็ดสีน้ำตาลก็เหมือนกันนะคะ เราต้มไว้ สามสิบ นาที แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็เอาวางไว้อยู่ตรงนี้จนกว่าน้ำจะเย็นลงเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่เขาเย็นลงนะคะ จะพองตัวขึ้นมาเกือบเท่ากับน้ำเลย ทีนี้เราจะมารินน้ำออกนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าลูกเดือยของเราเม็ดมันจะงามขนาดไหนค่ะ หลังจากที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เอาออกใส่จาน เม็ดเขาสวยมากค่ะ เม็ดสวยขาว แล้วก็นิ่มนะคะ ลูกเดือยเม็ดเดือยไม่เละนะคะ สวยงาม ทานอร่อย ส่วนอันนี้ที่เป็น ที่เขากระเทาะเปลือกอย่างเดียวนะคะ ที่ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาเปลือกในออก อันนี้ก็ เหมือนกัน นี่ค่ะ เวลาเรากดดู แต่อันนี้จะต้มนานกว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต้มนานกว่าไอ้ที่ขาว เวลากินคือโดยส่วนตัวแล้วจะชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาเรากินเนี่ย เขาจะเหนียวหนึบ นิ่มแล้วก็เหนียวเหนียว มัน ไม่รู้เหมือนกัน เป็นชอบอันนี้มากกว่านะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกทำเอาเองนะคะ ทั้งแบบขาวทั้งแบบ นี้คือทุกอย่างนี่จะออกมา ได้สวยมาก เป็นเม็ดสวย นิ่มนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ